สวัสดีครับ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา ชั้นปีที่ 3 นะครับ ใน EP นี้ก็เป็น EP ที่ 17 นะครับ เราจะมาต่อกันในเรื่องของอาหารหลัก 5 หมู่ใน part ที่ 2 กันนะครับ ซึ่งใน part ที่ 2 นะครับ ใน part ที่ 2 เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องการเลือกรับประทานอาหารนะครับ เลือกรับประทานอาหารตามอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในสัปดาห์นี้นะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ คุณครูก็มีรูปภาพมาให้นักเรียนช่วยกันสังเกตอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสังเกตรูปภาพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ นักเรียนคิดว่าอาหารชนิดใดนะครับ ได้สารอาหารที่หลากหลายกว่ากันนะครับ กับรูปภาพ2รูปภาพนี้ครับ รูปภาพที่1เป็นรูปภาพของอะไรนักเรียนรู้จักไหมครับ รู้จักไหมอันนี้คืออะไร ผัดไทยนั่นเองนะครับ รูปภาพที่2นะครับนั่นก็คือไก่ทอดแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับนักเรียนคิดว่าอาหาร2อย่างนี้เนี่ยอะไรที่ให้สารอาหารหลากหลายแล้วก็ครบถ้วนมากกว่ากันครับจากในภาพนะครับสังเกตเห็นไหมว่าในผัดไทยเนี่ยมีทั้งอะไร เส้นมีทั้งกุ้งมีถั่วแล้วก็มีผักแก้มต่างๆนะครับ แต่ว่าไก่ทอดก็มีแค่เนื้อไก่นะครับ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับ ก็มีแค่แป้งนะครับ อาจจะมีไขมันจากเนื้อสัตว์นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นจากที่เราวิเคราะห์กันเนี่ย เราสังเกตกันในรูปภาพนี้เนี่ย เราจะสรุปกันได้ว่าอาหารที่ให้สารอาหารที่หลากหลายมากกว่ากันนะครับ นั่นก็คือผัดไทยนั่นเองนะครับใครตอบผัดไทยเมื่อกี้ก็เยี่ยมมากเลยครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะครับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหากันแล้วนะครับ เปิดด้วยคำถามก่อนเลยครับนักเรียน อาหารคืออะไรครับ นักเรียนรู้ไหม ทราบไหมว่าอาหารคืออะไรนะครับ อาหารก็คือสิ่งที่รับประทานเข้าไปแล้วช่วยเสริมสร้างนะครับ ร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็มีพลังงานที่จะทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงควรที่จะเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราทานอาหารได้ไม่ครบถ้วนไม่ครบทุกหมู่เนี่ย มันก็จะทำให้เราขาดสารอาหารบางชนิดนั่นเองนะครับแต่ว่าเรารู้จักกับอาหารไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสิ่งนี้กันครับ ธงโภชนาการใครเคยได้ยินไหมครับว่าธงโภชนาการคืออะไร หน้าตามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา เรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม ตาม ธงโภชนาการกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูธงโภชนาการกันก่อนดีกว่านะครับ ธงโภชนาการ นั่นก็คือ ภาพจำลองนะครับเขาเรียกว่าภาพจำลอง สัดส่วนของอาหารที่แนะนำให้คนไทยกินเนี่ยใน1วันนะครับ นั่นคือเป็น ธงนะครับรูปภาพของอาหารสารอาหารต่างๆที่เราควรจะทานใน1วันว่าเราควรจะทาน หมู่ไหนเยอะหมู่ไหนน้อยนั่นเองนะครับสังเกตจากในภาพเป็นรูป สามเหลี่ยมลงมาใช่ไหมครับก็แสดงว่าบนสุดทานเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ไล่ลงมาจนล่างสุดของธงทานให้น้อยที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียน ธงโภชนาการครับอันนี้ขยายขึ้นมาให้ดูเป็นภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ สังเกตเห็นไหมครับชั้นที่1เป็นประเภทอะไรครับชั้นที่1มีข้าวมีเส้นสปาเกตตี้มีขนมปังพอจะเดาออกได้ยังพอจะจำได้ยังว่าคุณครูสอนไปแล้วเนี่ย ไอ้พวก ข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยมันอยู่ในหมู่อะไร หมู่ คาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะครับ ควรจะทานให้เยอะนะครับเพราะเป็น สารอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกายค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ต่อไปนะครับชั้นที่2เห็นไหม ผักและผลไม้นะครับ ในชั้นที่2เนี่ยเราจะรวม2หมู่ไว้ด้วยกันนั่นก็คือ วิตามินแล้วก็เกลือแร่นั่นเองนะครับที่อยู่ในผักผลไม้อันนี้ก็ทาน เยอะรองลงมาจาก คาร์โบไฮเดรตนะครับ ต่อไปนะครับชั้นที่3นะครับ นั่นก็คือชั้นของ เนื้อสัตว์นะครับเนื้อนมไข่ นะครับจะอยู่ในชั้นที่3นี้หรือว่าเป็นชั้นของ โปรตีนนั่นเองนะครับ ส่วนชั้นสุดท้ายเห็นไหมครับเล็กๆเลยกินน้อยๆนะครับชั้นที่4เห็นไหมคืออะไรชั้นที่4ชั้นที่4ก็คือชั้นของไขมันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืช กะทิอะไรประมาณนี้นะครับที่กินแล้วมันจะได้ไขมันเข้าร่างกายเนี่ยเราจะกินให้น้อยนะครับเพราะว่าพอเรากินเยอะเนี่ยร่างกายใช้ไขมันไม่หมดมันก็จะมาสะสมในร่างกายของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดู ชัดๆกันว่าชั้นที่1ถึงชั้นที่4เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับชั้นที่1อย่างที่คุณครูบอกครับเป็นชั้นของคาร์โบไฮเดรตหรือว่าเป็นพวกแป้งพวกข้าวขนมปังนะครับ ให้สารอาหารที่ได้รับพลังงานเข้าสู่ร่างกายมากที่สุดนั่นเองนะครับอย่างที่คุณครูบอกไปนะครับ ชั้นที่2นะครับพืชผักผลไม้นะครับรับประทานรองลงมาให้วิตามินและเกลือแร่และที่สำคัญครับในผักผลไม้ยังมีเส้นใยอาหารหรือว่ากากใยอาหารเนี่ยที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะครับให้ขับถ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นถ้าใครทานผักผลไม้น้อยก็อาจจะ ถ่ายยากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่อยากถ่ายลำบากถ่ายยากๆเนี่ยเราก็ทานผักผลไม้ให้มากขึ้นนะครับจะได้มีเส้นใยเข้าไปช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนั่นเองนะครับ ชั้นที่3นะครับเนื้อสัตว์นมถั่วนะครับรับประทานให้พอเหมาะนะครับ ทานมากเกินไปก็ไม่ดีทานน้อยไปก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่ทานให้พอดีพอดีนะครับสำหรับ ชั้นที่3หรือว่าเนื้อสัตว์เนี่ยนะครับเพราะว่าเราร่างกายเราเนี่ยต้องการโปรตีน ในการไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ หรือว่าอวัยวะต่างๆที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็มีการสึกหรอใช่ไหมล่ะครับเราก็ใช้พวกนี้แหละพวกโปรตีนนะครับที่จะเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆนะครับ ชั้นสุดท้ายครับชั้นที่4อย่างที่บอกนะครับทานให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่า น้ำมันน้ำตาลนะครับ พอรับประทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะสะสมในร่างกายของเราถ้าเกิดเราทานเยอะเกินไปมันก็จะทำให้ มาสะสมใต้ผิวหนังของเรานะครับก็จะทำให้ มีน้ำหนักที่เกินเกณฑ์มาตรฐานนั่นเองนะครับต่อไปนะครับนักเรียนหลักการเลือกรับประทานอาหารตามธงโภชนาการนะครับ การเลือกรับประทานอาหารให้ตรงตามหลักของธงโภชนาการนะครับ ควรจะรับประทานดังนี้ครับข้อที่1นะครับ ควรรับประทานอาหารที่หลากหลายนะครับเพื่อที่จะได้รับประทานอาหารเนี่ยให้ครบทั้ง5หมู่นั่นเองนะครับโดยรับประทานอาหารในแต่ละหมู่หมุนเวียนกันนะครับไม่ให้ซ้ำเพื่อให้ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่2ครับนักเรียน ยึดหลักการรับประทานแบบผักครึ่งหนึ่งแล้วก็อย่างอื่นครึ่งหนึ่งนะครับคือการรับประทานอาหารประเภทผักและผลไม้ในปริมาณครึ่งหนึ่งของทุกมื้อนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่3นะครับรับประทานอาหารในปริมาณ ที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายนะครับ โดยดูจากอะไร ดูจาก อายุแล้วก็เพศของเรานะครับและที่สำคัญกิจกรรม ที่เราทำประจำวันนะครับถ้าเกิดนักเรียนเป็นเด็กเนี่ยก็อาจจะทานได้ไม่เยอะเท่าผู้ใหญ่ใช่ไหมนะครับหรือว่า คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องทานเยอะมากกว่า เพราะว่าในกิจกรรมประจำวันเนี่ยออกไปทำงานนะครับ ก็เหนื่อยกลับมาก็ทานเยอะกว่าเด็กนิดนึง แล้วก็มี กระเพาะอาหารที่ใหญ่กว่าเด็กด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่4นะครับ การเลือกรับประทานอาหารนะครับ ไม่ควรเลือกอาหารที่หวานหรือเค็มจัดนะครับ อันนี้ไม่ดีนะครับ หวานเกินไปก็ไม่ดีนะครับ หรือเค็มเกินไปก็ไม่ดีนะครับ จะทำให้มีโรคต่างๆตามมาถ้าเกิดเราทานหวานหรือเค็มเกินไปนะครับ ข้อที่5ครับ เครื่องดื่มครับ น้ำนี่แหละครับ ควรที่จะดื่มเป็นน้ำสะอาดนะครับ ควรที่จะดื่มน้ำอัดลมเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับ ทานได้ครับ ไม่ใช่บอกว่าห้ามทาน แต่ว่าทานในปริมาณที่น้อยนะครับ ควรจะทานน้ำเปล่าเป็นหลัก หรือว่านมเป็นหลักนั่นเองนะครับ แล้วก็งดพวกเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับ สำหรับวัยของนักเรียนหรือว่าวัยอื่นๆด้วยนะครับนะครับ
ต่อไป
เราจะมาดูการตวงปริมาณอาหาร จะใช้หน่วยแบบครัวเรือนไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาตวงกันยังไงนะครับ ข้อที่1นะครับ ใช้ทัพพีนะครับ ตวงปริมาณอาหารกลุ่มของข้าวนะครับ หรือว่าแป้งเนี่ย1ทัพพีนะครับ ข้าว1ทัพพีหรือว่าครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ ผักสุก1ทัพพีนะครับ หรือว่าประมาณครึ่งถ้วยตวงนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นขนมปังก็กิน1แผ่นนั่นเองนะครับ อันนี้แบบว่า ใช้หน่วยแบบครัวเรือนไทยเลยนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ ช้อนกินข้าวนะครับ ใช้ตวงปริมาณอาหารกลุ่มเนื้อสัตว์นะครับ เนื้อสุก1ช้อนกินข้าวนะครับ 3นะครับ ส่วนใช้ ตวงปริมาณอาหารกลุ่มผลไม้นั่นก็คือเราจะใช้เกณฑ์อย่างนี้ครับ ผลไม้นะครับ ที่เป็นผลเนี่ยเราจะ ทานแบบนี้ครับ กล้วยน้ำว้า1ผล หรือว่าส้มเขียวหวาน1ผลนะครับ หรือว่าเงาะ4ผลแบบนี้นะครับ หรือถ้าเป็น ผลไม้1ส่วนที่ เป็นผลไม้ผลใหญ่นะครับ ที่หั่นเป็นชิ้นๆเนี่ยเราจะแบ่ง แบบนี้นะครับ ให้มันพอดีคำยกตัวอย่างเช่นมะละกอหรือสับปะรดหรือแตงโมนะครับ 6-8 คำต่อมื้อนะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่าเอ๊ะแค่นี้มันจะอิ่มไหม อันนี้คุณครูตอบไม่ได้นะครับ แต่ว่าการตวงปริมาณอาหารแบบนี้เนี่ย เป็นการตวงแบบครัวเรือนไทย แต่ว่าจะอิ่มหรือไม่อิ่มอย่างที่คุณครูบอกครับ ขึ้นอยู่กับเพศ อายุ แล้วก็กิจกรรมที่นักเรียนทำใน ทุกๆวันนั่นเองนะครับ ถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าใช้พลังงานเยอะหรือว่าเหนื่อยมากเนี่ย เราก็อาจจะทาน เกินกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือวันไหนเราไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับ เรารู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยหิว เรายังอิ่มอยู่เลย เราก็อาจจะทานน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้มันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ นักเรียน อันนี้มันก็แค่เป็นหน่วยการใช้ตวงอาหารแบบครัวเรือนไทยที่คุณครูเอามาฝากกันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปดูกันในส่วนของปริมาณอาหารที่ ควรรับประทานใน1วันนะครับสำหรับ เด็กอายุ 6 ถึง 13 ปีนะครับ แสดงว่า 6 ถึง 13 ปีก็รวมนักเรียนอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมล่ะครับ เขาบอกว่าข้าวหรือแป้งเนี่ย กิน 6 ถึง 8 ทัพพีนะครับ ใน1วันนะ 6 ถึง 8 ทัพพี ไม่ใช่ใน1มื้อนะ 1วันนะครับ ต่อไปนะครับ ทานผัก 4 ถึง 6 ทัพพีนะครับ ผลไม้ 3 ถึง 4 ส่วนนะครับ เนื้อสัตว์ 6 ช้อนกินข้าวนะครับ เห็นไหม ใน1วันนะครับ เราก็ควรที่จะทานไม่ควรน้อยกว่านี้หรือไม่ควรเยอะกว่านี้ แต่ถ้าเกิดจะน้อยหรือเยอะกว่านี้ อย่างที่บอกครับ อยู่กับอายุเพศ แล้วก็อะไรกิจกรรมที่นักเรียนทำในวันวันนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ อาหารที่ เขาใช้ค่ากลางแล้วก็คิดออกมาว่าควรจะเหมาะสมกับเด็กในวัยนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นสูตรตายตัวนะครับ นักเรียน ต่อไปนะครับ สำหรับคนทั่วไปเมื่อกี้เราดูของเด็กอายุ 6 ถึง 13 ไปแล้ว อันนี้เราจะมาดูในวัยผู้ใหญ่นะครับ ว่าใน1วันเนี่ย ควรจะทานอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มื้ออาหารที่คุณครูนะครับ ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะครับ มื้อเช้านะครับ คุณครูยกขึ้นมาเป็นข้าวต้มหรือผัดผักบุ้งนะครับ ทานข้าวต้มกับผัดผักบุ้งนะครับ หรือว่าเป็นไข่เจียวแล้วก็กล้วยน้ำว้านะครับ ต่อมานะครับ ในมื้อกลางวันนะครับ ก็จะหนักขึ้นมานิดนึง หนักกว่ามื้อเช้านะครับ นั่นคือ ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเย็นตาโฟก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะเลือกทานเป็นข้าวอาหารจานเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ควรจะมีผลไม้ล้างปากสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้รับสารอาหารในส่วนของวิตามินแล้วก็เกลือแร่นะครับ อาหารว่างอันนี้นะครับ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นคนทานจุกจิก แนะนำให้ทานอาหารว่างคั่นนะครับ ระหว่างมื้อกลางวันกับมื้อเย็นนะครับ เพื่อที่จะลดอาการไปทานขนมจุกจิกนะครับ แล้วก็จะทานเป็นพวกวุ้นกะทินะครับ หรือว่าขนม ปังสัก1ชิ้นก็ได้นะครับเป็นอาหารว่าง ขนมปังกับกาแฟอะไรแบบนี้นะครับแครกเกอร์อะไรพวกนี้ครับ ต่อไปนะครับมื้อเย็นนะครับที่คุณครูคิดเมนูอาหารขึ้นมานั่นก็คือข้าวสวยครับแล้วก็น้ำพริกกะปินะครับ ปลาทูทอดผักต้มแล้วก็มีผลไม้นั่นก็คือเงาะนั่นเองนะครับสังเกตไหมครับว่ามื้อเช้าเราจะทานเป็นอาหารเบาๆนะครับเป็นพวกข้าวต้มนะครับแล้วก็มีผลไม้1ผลนะครับนั่นก็คือกล้วยนะครับ มื้อกลางวันเนี่ยก็หนักขึ้นมาหน่อยเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับหรือว่าจะเป็นข้าวจานเดียวก็ได้แล้วก็มีผลไม้ล้างปากนะครับ ส่วนมื้อเย็นเนี่ยเราจะเน้น คาร์โบไฮเดรตหรือว่าพวกข้าวเป็นหลักนะครับเห็นไหมครับข้าวสวยเราทานข้าวสวยกับน้ำพริกกะปินะครับ อันนี้น้ำพริกกะปิก็ได้สารอาหารที่ค่อนข้างครบเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีผักอยู่ข้างในด้วยนะครับแล้วก็ได้โปรตีนจากเนื้อปลานะครับเนื้อปลาทูนั่นเองนะครับแล้วก็ได้วิตามินและเกลือแร่จากผักต้มแล้วก็เงาะนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างรายการอาหารนะครับของคนทั่วไปหรือว่าผู้ใหญ่ ภายใน1วันนะครับกิน แบบไหนก็ได้นะครับแต่ว่า ดูที่ความเหมาะสมแล้วก็พอเหมาะนะครับกับ กิจกรรมของเราแล้วก็วัยของเรานั่นเองนะครับในวันนี้นะครับวิชา
สำหรับ
สุขศึกษาและพละศึกษานะครับก็ เอา เนื้อเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับธงโภชนาการแล้วก็การเลือกรับประทานอาหารตามหลักธงโภชนาการมาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับเป็น part ที่2ของเรื่องอาหารหลัก5หมู่นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยคุณครูก็มีงานให้นักเรียนทำนะครับในแบบฝึกหัดเล่มสีเหลืองนะครับ ทำหน้า37นะครับแล้วก็38นะครับ2หน้าด้วยกันนะครับแล้วก็ ส่งมาให้คุณครูตรวจใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับอ่ะ สำหรับใน EP นี้ EP ที่17นะครับก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับ เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโภชนาการไปแล้วอาหารไปแล้วเราควรจะทานอะไรเยอะอะไรน้อย เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนเนี่ยจะเอาไป ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันตัวเองนะครับ กับสิ่งที่คุณครูมอบไปสอนไปนะครับซึ่งในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคุณครูก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม